ละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่อง ออด ออด ออด
อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า พลิกตัวตื่นลืมตาแจ่มใส เห็นท้องทุ่งคุ้งน้ำแมกไม้ ขยับตัวกวัดไกว ชวนกันทักทายแสงสุรี เท้าน้อยๆก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ โค้งแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทั้งเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ตอนหาครูดีให้ลูก
เดี๋ยวพ่อจะสอนคัดไทยนะลูกนะ และเขียนตามที่พ่อเขียนนะอ่า
พ่อคือครูคนแรกของผม ท่านสอนให้ผมเขียนกอกาขอขา คัดลายมือตั้งแต่อายุผมสามขวบ และพอผมโตขึ้น ท่านก็หาครูบาอาจารย์ดีๆให้กับลูกๆทุกคน ไม่เพียงแค่การหัดเขียน หัดคัดลายมือ ท่านยังฝึกให้ผมเป็นคนรักการอ่าน การอ่านออกเสียงให้พ่อฟังเป็นประจำ จึงทำให้ผมมีนิสัยรักการอ่าน จำได้ว่าหนังสือในห้องสมุดประชาชนประจำจังหวัด ไม่น้อยกว่าพันเล่ม ผมอ่านจนหมด และยังช่วยให้สามารถพูดได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ ไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำรอเรือลอลิง หรือแม้แต่จังหวะจากโคน เป็นผลให้เมื่อมีการประกวดการอ่านเล่านิทาน หรือเขียนเรียงความในชั้นเรียน ผมจึงได้รับรางวัลหรือคะแนนดีเสมอๆ
เท้าน้อยๆก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ โค้งแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก
ออด อยากเล่นนะสิ คัดลายมือเสร็จหรือยัง นี่ถ้าอยากจะเล่นอ่ะนะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่างานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ย ต้องทำให้เสร็จซะก่อน ไม่ใช่สักแต่รับปากอย่างเดียวนะ นอกจากเสร็จแล้วจะต้องดีด้วยนะ หืม
ออดออดมาเล่นกัน เออเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว มา เร็ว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  เมื่อนั้น ท้าวสามนสวนสันไม่พันพายเห็นนางมนทาว่าวุ่นวายจึงสั่งตายดำเนินเดินมาเข้าไปในทัพเห็นลูกเคยพ่อเจ้าลูกเอ๋ยงามหนักหนา น้อยหรือรูปร่างเหมือนเทวดาหน้าตาจิ้มลิ้มพริมเพราผิวเนื้อเรือเรืองเหลืองประหลาดดังทองคำธรรมชาติหล่อเหลา ฟ้าผีเกิดเอ๋ยลูกเคยเรางามจริงนะเจ้านางมนทา ถึงตัวพี่เมื่อครั้งยังหนุ่มแน่น รูปร่างก็อ่อนแอนโออาไม่แกล้งอวดสวดทรง หน้าตาใส่ชฎาเครื่องประดับก็รับรอง แต่ไม่เหมาะเหมือนลูกเขยเราคนนี้ เป็นต่อพี่อยู่ราวสักสามสอง แพ้เขาที่เนื้อไม่เป็นทอง กระนั้นน้องยังรักว่ารูปงาม ตรัสพลางแย้มยิ้ม พริมพราย แล้วพริปายปราศัยไต่ถาม ลูกรักจงแถลง แจ้งความ เจ้านี้มีนามกรใด วงวานว่านเครือ เนื้อหนอ พงเผาเหล่าก็เป็นไฉน อยู่ประเทศธานีบุรีไร ทำไมจึงแกล้งแปลงปลอมมา แสนสงสารนันทาที่น่ารัก ฉลาดนักวิ่งออกนอกถนน มัวแต่เพลินปลาปลื้มจนลืมตน ถูกรถยนต์แล่นทับ ดับชีวา นิจาเอ๋ยเคยเห็นทุกเย็นเช้า กลับเหลือแต่กรงเปล่าไม่เห็นหน้า เคยวิ่งเล่นด้วยกันทุกวันมา เจ้าทิ้งข้าเปลี่ยวเปล่าเศร้าใจเอ๋ย
สาธุ เรียนเชิญทุกๆท่านนั่งคุกเข่าแล้วก็ตั้งใจกราบคณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ประทานโทษนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อของเจ้าออดใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับอ๋อ
ครับคุณพ่อ
เอ๊ะเห็น มาทำบุญที่วัดบ่อยๆแล้วเผอิญว่าผมก็เลยไม่ได้เข้าไปทักทายสักที
อ๋อครับ
<laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับผม
<laughs> เอายังไงทานข้าวด้วยกันครับ
อ๋อครับขอบพระคุณครับ
ครับ เอาสุตักข้าวให้ครูเขาจานหนึ่ง อืม
ขอบใจจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณครูสราวุธจำหนูได้ไหมคะ
เอ๊ สุดารัตน์ใช่ไหมลูก อ๋อครูจำได้ครูเคยสอนหนูสักประมาณชั้นป หนึ่ง ป สองเห็นจะได้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะครู
เออแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะลูกไปเรียนอยู่ที่ไหนยังไง
ก็หลังจากจบมัธยมก็ไม่ได้เรียนต่อแล้วค่ะก็ไปช่วยแม่เขาขายขนม
อ้าวเหรอ อื
จะได้ให้น้องๆเขาเรียนต่อกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ม อ๋อ ดีแล้วล่ะลูกช่วยที่บ้านขายของทำงานเนาะ
เสียดายนะครับตอนที่คุณครูยังสอนสุอยู่เนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้ไปพบคุณครูที่โรงเรียนเลยก็มัวแต่ยุ่งกับทำสวนอยู่ ตั้งใจไว้หลายเที่ยว
ครับ
พอเข้าที่เข้าทางปุ๊บก็ดันมาเกิดสงครามโลกขึ้นซะอีก
อืม
อืม
ครับ
แต่ก็ยังดีนะครับที่คุณครูไม่ทิ้งเด็กๆไปไหนยังกลับมาสอนที่นี่ต่อ
ครับ จริงๆผมเป็นคนราชบุรีครับแต่พอดีว่าบรรจุเป็นครูได้ที่นี่นะครับก็เลยต้องมาสอนเด็กๆอยู่ที่นี่
อะ อืม
ครับก็ไม่แน่นะครับยังวางแผนอยู่ครับก็กะว่าจะกลับไป ลองบรรจุที่นู่นดูนะครับ
อืม
ถ้าได้นี่ก็ได้ได้กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ท่านที่นู่นด้วย แต่ก็คงอีกนานแล้วครับ
อืม อืม
เอาไว้ สอนพดุงให้จบป สี่ ก่อนดีกว่าครับถึงตอนนั้นเนี่ยค่อยคิดกันอีกที
อื
ครับ
ม ช่างบังเอิญนะครับผมเองก็เป็นคนราชบุรีเหมือนกัน
ครับ อ้าวเหรอครับคุณพ่อ
<laughs> ครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็ปู่ของเจ้าออดเนี่ยย้ายมารับราชการที่นี่
ครับ ครับ
ผมก็เลยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆครับ
เหรอครับ อ๋อ
<laughs>
นายพดุงนี่เขาเป็นคนเก่งนะครับคุณพ่อ
อือฮึ
ไปประกวดอ่านภาษาไทยอ่านกลอนนี่โอ้โหได้รางวัลมาเยอะเลยนะครับ <laughs> เล่นกีฬาก็เก่งเพื่อนๆก็รัก ผมว่าคุณพ่อเลี้ยงลูกดีนะครับ
อืมก็ได้คุณครูนี่ครับช่วย
ขอบพระคุณครับ
เออ คุณครูครับ
ครับ
คุณครูสอนภาษาไทยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
คุณครูพอจะรู้ไหมครับว่า พ่อขุนรามคำแหงเนี่ย คิดอักษรไทยแล้วก็คำพูดภาษาไทยเนี่ยมาได้ยังไง
เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงแล้วก็อธิบายให้คุณพ่อฟังนะครับ
อือฮึ
คือสำหรับเราเนี่ยท่านพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยท่านได้นำอักษรไทยมาจากไทยลื้อไทยเขินนะครับรวมถึงวรรณยุกต์นี่ก็ได้นำมาจากเขมรอย่างเช่นตัวรอเรือชอช้างหรือว่าคำควบกล้ำต่างๆนะครับท่านก็พยายามจะรวบรวมจากละแวกนี้ทั้งหมดให้ได้ครบทุกเสียงทุกตัวจึงเป็นที่มาของพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวของไทยเรานี่เองนะครับ ยังไม่พอนะครับยังมีสระอีกด้วยเพราะว่ามันมีหลายเสียงก็เลยเป็นที่มาของสระอีกทั้ง ยี่สิบสี่ รูป สามสิบสอง เสียง แต่พอเอามาใช้เนี่ยก็ต้องมีการนำมาผันเสียงก็เลย ก็เลยกลายเป็นการผันวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาขึ้นมาอย่างไงนะครับ เออนายพดุง ลองยกตัวอย่างให้คุณพ่อฟังสิลูกว่ามีคำไหนบ้างที่สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งห้าวรรณยุกต์แล้วก็มีห้าความหมายด้วยนะลูก
คำว่า ไกล ไก่ ใกล้ ไก๊ ไก๋
อืม
ออกเสียงวรรณยุกต์ครบห้าเสียง
อืม
และมีความหมายแตกต่างกันไปครับ
อืมแต่หลังจากนั้นนะครับพอท่านพ่อขุนรามคำแหงท่านได้รวบรวมทั้งหมดได้หมดแล้ว ท่านก็ได้บัญญัติศัพท์ขึ้นใหม่นะครับแต่ว่าการบัญญัติศัพท์ของท่านนี้ไม่ใช่ว่าเมื่อมีคำศัพท์ใหม่แล้วก็จะทิ้งคำศัพท์เก่า มันจึงกลายมาเป็นคำซ้อนในจากหลายๆภาษานะครับ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าภูจากทางอีสานนะครับ ก็ จะมีความหมายว่าเป็นดินที่ถูกดันให้สูงขึ้นกลายเป็นเนินสูงนะครับ ส่วนคำว่าเขานะครับที่มาจากทางมอญกลาง คำนี้ก็มีความหมายว่าเป็นดินที่ถูกดันให้สูงขึ้นกลายเป็นเนินสูงเหมือนกัน แล้วพ่อขุนรามคำแหงท่านก็ได้รวมคำสองคำที่มีความหมายแบบเดียวกันนะครับให้กลายมาเป็นคำภาษาไทยนั่นก็คือคำว่าภูเขานั่นเองครับ อืมเรียกว่าได้ใจไปทั้งฝั่งเหนือแล้วก็ฝั่งตะวันตกเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคำเลยนะครับที่ท่านได้รวบรวมจากแคว้นต่างๆให้กลายมาเป็นคำไทยซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นกุศโลบายนะครับนอกจากท่านจะได้สร้างภาษาไทยให้กับเราแล้วนะครับยังเปรียบเสมือนการสร้างดินแดนใหม่ เปรียบเสมือนการขยายอาณาจักรของพ่อขุนรามคำแหงในสมัยนั้นอีกด้วยครับ
อืม
ครับ
อ่ะทานทานครับครู
ครับผม
อ่ะคุณครูครับเดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆก็ เชิญไปสนทนาต่อที่บ้านแล้วกันนะ
ด้วยความยินดีเลยครับคุณพ่อครับ
บางวันผมหนีเรียนไปเที่ยว ถูกครูสราวุธตีที่โรงเรียนแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน ก็พบครูสราวุธนั่งคุยกับพ่อ เลยถูกพ่อตีซ้ำให้อีกที
โดดเรียนหนีเที่ยว กี่ที
แต่ผมโดนครูสราวุธตีไปตั้งสามทีแล้วนะพ่อ
ถ้าอย่างนั้น ก็ต้องถูกค่าตีเป็นสองเท่าจากที่ครูตี ไปหยิบไม้เรียวมา
ระวังกันได้ระวังกันได้ระวังของด้วยนะ เอาเอาออน เฮ้ยโอ้มีของดีจากเมืองจีนนะของดีๆทั้งนั้นด้วยมาฝาก
สวัสดีจ้า
เออเอาวาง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 
เยอะเลย
เฮ้ยอาน้อยยังเรียนหนังสืออยู่อีกเหรอ อ่า ไม่ไหวนะเอาออน พวกเนื้อนี่กะจะส่งให้อาน้อยเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทเลยเหรอ ว่าเสียเวลาเวลาไปเปล่าๆเดี๋ยวก็แต่งงานแล้วไอ้ที่เรียนเรียนมามันก็ไม่ได้ใช้ นี่ดูอย่างอาอาเหมยเอาเหมยไว้ดีกว่าเนี่ยเหมยมานี่มานี่นี่นี่ อย่างอาเหมยเนี่ยเห็นไหมตอนนี้อยู่สบายกับผัว ไม่ต้องไอ้ที่เรียนหนังสือไม่ต้องเรียนเรียนให้ปวดหัวทำไมอ่ะ
ลูกข้ามีปัญญาเรียน ข้าจะให้เรียนจบสูงที่สุด มีความรู้ติดตัวไม่ต้องมีผัวก็อยู่สุขสบายได้ เนี่ย ความรู้นะ จะช่วยให้คิดหนทางทำมาหากิน แล้วก็ช่วยหาผัวดีๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจริงๆ ออสหยิบหนังสือกองที่ข้าอ่านจบแล้วนั่นมาดิ แล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างด้วยกัน แล้วก็อ่านเสียงดังๆให้ทุกคนได้ยินให้หมดเลย
ครับพ่อ
อ่านดังๆลูกอ้วนเนี่ยมีผัว มันไม่ได้เรียนหนังสือแต่มันก็มีความสุขเว้ย
เป็นอะไรอะเหมย
ถ้าพ่อไม่จับฉันแต่งงาน ป่านนี้เราก็คงได้เรียนด้วยกันแล้วนะ
แล้วแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็เหมือนแม่บ้านธรรมดาทั่วไปอะ ความรู้ก็น้อย นี่ถ้าลูกฉันมันเรียนสูงกว่าฉัน ฉันก็คงจะบอกจะสอนอะไรมันไม่ได้ เด็กสมัยใหม่มันฉลาด หัวแข็ง สอนก็ยาก แม่ความรู้ต่ำๆอย่างฉัน ลูกที่ไหนมันจะไปเชื่อ พี่ยอดชายเขาก็จบสูง ฉันพูดอะไรไปเขาก็ไม่เคยเชื่อ หาว่าฉันความรู้น้อย พูดไปก็ไม่รู้เรื่อง จะไปช่วยแก้ปัญหาหน้าที่การงานอะไรก็ไม่ได้
ถึงจะเป็นแม่ที่มีความรู้น้อยอะ แต่ฉันเชื่อนะ ว่าลูกอะมันก็ยังมีความเคารพและเชื่อฟังในตัวแม่ของเธอนะเหมย แล้วส่วนเรื่องพี่ยอดชายเนี่ย สักวันเขาก็จะเห็นถึงความฉลาดของเธอเอง ว่างๆอ่ะ ก็หยิบหนังสือมาอ่านสิ ความรู้อ่ะหาได้รอบตัวเรานะเหมย เธอเป็นคนฉลาด อ่านแป๊บเดียวก็เข้าใจแล้ว
ขอบใจนะน้อย
อ่ะ นี่หนังสือ เป็นหนังสือเกี่ยวกับความรู้รอบตัว เหมยเอาไว้อ่านสิ ทำไมอะเหมย
พี่ยอดชายเขาไม่ชอบเห็นฉันอ่านหนังสือหรอก
เฮ้ย นี่มันจะมากไปแล้วนะ คนอ่านหนังสืออะเป็นคนฉลาด นี่ตกลงว่าผัวแกเขาไม่อยากให้แกมีวิชาความรู้เลยใช่ไหมเนี่ย กลัวเมียจะรู้ทันทุกเรื่องนะสิ แล้วนี่ลุงทรงเขารู้เรื่องไหมเนี่ย ว่าเหมยแต่งงานไปก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเลยอะ ผู้หญิงอะไม่ใช่ทาสรับใช้สามีนะ ยิ่งฉันเห็นชีวิตเหมยเป็นแบบนี้แล้วอะ ฉันยิ่งอยากจะเรียนให้สูงสูง เอาให้ความรู้มันเทียบเท่ากับพวกผู้ชายที่ชอบดูถูกผู้หญิงไปเลย แล้วนี่ก็ต้องอยู่ด้วยกันไปแบบนี้ทั้งชีวิตเลยใช่ไหมเนี่ย ยังไงก็เก็บหนังสือเล่มนี้ไว้นะเหมย เอาไว้ให้ลูกอ่านก็ได้ แล้วก็ให้ลูกอ่านหนังสือให้ฟัง เราก็จะมีความรู้ไปพร้อมๆกับลูกเหมยไง แล้วว่างๆอ่ะ ก็หาครูเก่งๆดีๆแวะเวียนมาพูดคุยที่บ้านบ้าง จะได้วิชาความรู้เพิ่มเติมไปพร้อมๆกับลูกไง ฉันเอาใจช่วยนะเหมย
ขอบใจนะน้อย
มีสลึงพึงประจบ ให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ไม่ควรซื้อก็อย่าไป พี่ไรซื้อ ให้เป็นมือเป็นคราวทั้งข้าวหวาน เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการ จงเลี้ยงคันอย่าให้อด ระทดใจ เอ้า
เออออดอ่านหนังสือให้พ่อเองฟังจบแล้วก็ ไปเอาของฝากที่ร้านนะ และช่วยลุงแยกสมุนไพร แต่สมุนไพรเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนวิชาความรู้ที่ลุงให้กับเองเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตนี้ ไม่ต้องมัวหมกมุ่นอยู่แต่ตำราเรียนหรอกนะ กลับไว้ เอา อเมยอเมย
อาเหมย
กลับบ้านเลยกลับบ้าน
จ้ามาแล้วจ้า
กลับบ้านไปดูแลผัวเอง ไป
อาสิงห์สวัสดีค่ะ
พี่เหมยสวัสดีครับ
ลุงทรงสวัสดีค่ะ
เออวันนี้วันนี้
ป้ากิมบังสวัสดีค่ะ
ออดแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้นะ เชิญครูสลาวุธเนี่ย มากินข้าวที่บ้านกันตอนเย็นอ่ะ
ได้เลยครับ
อืม
ด้วยชนกชนนีนั้นมีคุณได้การุณเลี้ยงรักษามาจนใหญ่ อุ้มอุทรป้อนข้าวเป็นเท่าไร ไม้จะได้พึ่งพาที่กาดวง ถ้าเราดีมีจิต คิดอุปถัมภ์ กุศลล้ำเลิศเท่าภูเขาหลวง จะปรากฏยศยิ่งสิ่งทั้งปวง กว่าจะล่วงลุถึงซึ่งพิมาน เทพไทยในห้องสิบหกชั้นจะชวนกันสรรเสริญเจริญสาร ว่าสตรีนี้เป็นยอดยุพาพาน ได้เลี้ยงขันชันนก ชนนี
สำหรับครูทางธรรมนั้น เมื่อวัยเด็กก็คุ้นกับวัดพอสมควร เพราะหลวงน้าของพ่อเป็นเจ้าอาวาส และพ่อพาไปวัดอยู่เสมอ ผมจึงได้รู้ได้เห็น ที่เป็นแบบแผนที่ดีมาตั้งแต่เล็ก
วุฒิธรรมเป็นหลักธรรมที่ทำให้ผู้นำไปปฏิบัติมีชีวิตเจริญรุ่งเรือง เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปัญญาวุฒิธรรม แปลว่าธรรมเป็นเครื่องเจริญงอกงามแห่งปัญญา ประกอบด้วย หนึ่ง สัปปุริสสังเสวะ แปลว่าคบสัตบุรุษ คือหาครูดีให้พบ การเลือกครูดีนั้นต้องพิจารณาสองเรื่องใหญ่เป็นสำคัญ คือต้องพิจารณาจากการมีความรู้จริงและการมีนิสัยดีจริงเราจึงจะแน่ใจได้ว่าท่านจะสามารถสอนได้จริงทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพราะครูคือต้นแบบและต้นแบบเป็นสิ่งสำคัญ สอง สัทธรรมสวนะแปลว่าฟังธรรมคือฟังคำครูให้ชัด เมื่อเราได้พบครูดีแล้วสิ่งสำคัญอันดับที่สองก็คือต้องฟังคำครูให้เข้าใจ อย่าให้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเพี้ยนความหมาย ฟังแล้วต้องได้คำจำกัดความของเรื่องนั้นๆออกมาอย่างชัดเจนการให้คำจำกัดความคือการกำหนดความหมายที่ถูกต้องและชัดเจนทั้งในทางทฤษฎีและทางปฏิบัติเพื่อให้ครูและนักเรียนเกิดความเข้าใจที่ตรงกัน วิธีการหาคำจำกัดความแบบง่ายๆก็คือการตั้งคำถามในเรื่องที่เรียนด้วยคำว่าอะไร
พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาคงน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัยสดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็นให้ทำเป็นให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่ให้เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเตรียมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาของน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัยสดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบท ฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็นให้ทำเป็นให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน พร่ำสั่ง พร่ำสอนย้ำรำลึกฝึก ตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับ